ดูนะครับ
5
นี่ครับ
4
2-1
3 2 1
คอม1กับ นี่อีก 2ครับดูครับ
0
โหนี่โคตรตึงเลยครับผมดู อันนี้คนเมื่อวานอันนี้คนเมื่อวานนี่คนเมื่อวานเลย นี่คนเมื่อวานเลยเนี่ย นี่ครับมือพิ้วๆเลยนะครับ
วิ่ง
แบบนี่ไงเป็นไงล่ะ เฮ้ยตั้งบอลผิวจริงนะเนี่ย
ไอเบสอย่าเพิ่งเบสอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเบสอย่าเพิ่งเบส
เฮ้ยนอนตั้งไอวอลด้วย มีนอนตั้งไอวอลด้วยนะฮะ มีนอนตั้งไอวอลด้วยฮะ
โอ้ยบอตั้งไม่ติด
ดูครับ เยส2-1ด้วยนะอันนี้ลุมนะครับอันนี้ลุม 2-1นะครับ ยิงหัวด้วยลุม2-1ดูคนนี้คนเมื่อวานแล้วดาว1นะฮะ เราไปดูนี่ครับ
ปั๊มยาวก่อนเบสปั๊มยาวก่อน
นี่ครับ
โดนนัดเดียวปั๊มยา
2-1 ฮะ
โอ้ยโคตรเจ็บเลย
67
ดูครับ2-1ครับนี่ครับยิงหัวไป1ครับ
ไปมันไปตรงพี่เป้แล้ว
นี่ครับหัวแตกฮะโอ้โห นี่งงเลยนะครับงงหรือเปล่าครับคุณเป้
งงครับ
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 นี่ครับอันนี้2-1กันนะครับ หลังจากเมื่อวานใครที่ท้า1-1นะครับเดี๋ยวก็1-1ได้ครับ
ขนาดยังไม่ได้เล่น
อันนี้สามคน1-1ได้เลยใครก็ได้เลยครับเนี่ยใครก็ได้1-1ได้หมดเลยครับสามคนนี้ อันนี้คนเมื่อวานของเรานะครับมือพิ้วๆเลยครับนี่ครับลากสะโขบ นี่ครับโอ้โหนี่ตั้งไอ้บอลด้วย ตึงนะเนี่ยบอกเลยนิ้วเร็วมากครับยอมรับเลยว่าแบบ เล่นนิ้วเร็วมาก เนี่ยโอ้โห ลากหัวแล้วนิ้วเร็วมากครับ
เบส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 เล่นข้างล่างเบสไอเบสเล่นข้างล่างเบสข้างล่างเล่นล่าง
พี่เป้มันขึ้นข้างบนเลยพี่เป้ เล่นล่างเล่นล่าง
นี่ครับดู 2-1ครับ2-1ฮะ
เฮ้ยอย่าเพิ่งดิ โดมเอาก่อนไอ้โดม
เอาหัวไม่ตายครับผม นี่เขาหัว
เฮ้ยเบสกูกำลังปั๊มยาอยู่
ไม่บอก
ไอ้โดมมาชุบดิ
ชุบเลยชุบเลย
อะไรชุบด้วยครับ
ไปชุบดิ
ไอ้โดมมาเร็ว
มีตัวครับ
มา โอ้ยเบสอะกำลังปั๊มยาอยู่เลย
ไอ้บอก
โดมขอยาหน่อย
ตรงนี้
พี่โดมครับขอยาหน่อยครับ
ไม่พูดเลยแม่งไม่มียา
แล้วทำไมไม่เอา อาโลกมาให้
พี่จะเอาพี่ไปปั๊มยากล่องนึงโดมเอายาไปกล่องนึงเอาไปเอายาไปกล่องนึง
มา
นี่คือกองเชียร์นะครับ
มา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 
กองเชียร์
อยู่ไหนวะ
ดูครับดูครับ2-1ครับตอนนี้ อันนี้ลองได้ทุกคนเลยนะครับผม1-1ได้ทุกคนนะครับ
โลมึงจะตายไหม
เออ ตบตามดูข้างๆดิ
อ้าวโดดลงไปทำไม
โทษโทษโทษ
อ๋อหลังเข้า ไปปั๊มยาก่อน
เดี๋ยวเพิ่งยิงเพชรปั๊มยาอยู่
ไหนเป๊ะทำทรงพิ้วให้ดูหน่อย ทำนิ้วพิ้วๆให้ดูหน่อยครับขอแบบเล่นตึงๆครับ
เอาแบบตึง
เอ๊ะตั้งวอลเร็วนะ
ตึง
มีหันหน้าจอด้วยนะครับ อันนี้ลุม2-1นะฮะ
ไม่
จะขึ้นไปทำไมนะมุกเอ้ยโดมโอ้
หัวแตกฮะโอ้โหนี่เวอร์จัดเลยครับใครที่บอกเจอ1-1นะครับ1-1ได้เลยครับ คนนี้ก็ได้นะครับนี่1-1ได้ครับสนใจ1-1ได้ครับ เจอได้ทุกคนครับเจอได้ทุกคน อันนี้ครับ
พร้อมขอพร้อมปืนพร้อม
นี่ฮะ
โดมมี Desert ไหมโดมมี
เป็นไรเนี่ย
Desert ไหม
ไม่ซื้อไม่ได้ซื้อ
โอ้
นะครับดูคนนี้ด้วยครับ คนนี้นิ้วเร็วครับนิ้วแอคด้วยครับ อันนี้นิ้วเร็วสุดแล้วครับเนี่ย อันนี้นิ้วเร็วสุดแล้วครับดูครับ โอ้นี่ทำนิ้วเร็วมากเลยครับ โอ้โหโอ้โหนี่สุดยอดฮะนี่ได้วอลนิ้วเร็วด้วยฮะ
แล้วก็บอกว่ามี Desert ไอโดม โอ้ย เดี๋ยวมึงอยู่ไหนเนี่ย
นี่ครับนิ้วเร็วเลยของเราครับ นี่ครับมา2-1ครับดูครับ
โอ้ แต่ยังต้องยาก่อน
ยัง 90ถึง90ติด 90
หมวกไม่ลดเลยอ่ะ
นี่ปัญญาแล้ว
เจอได้ครับอันนี้ก็เจอได้เหมือนกันครับผม
โดมยังเข้าไปหาโดม
สำหรับใครที่อยาก1-1นะครับ
อย่าเข้าหาอย่าเข้าหาอย่าเข้าหา อย่าเข้าหาโดมอย่าฝืน
มีซองอยู่มีซองอยู่
โอ้200เมตรเลยเลย
มาดูเด็กบ้านผมเล่นกันนะครับ ดูครับ อันนี้2-1ครับผม อันนี้จากคนเมื่อวานครับนี่คนเมื่อวานฮะ คนเมื่อวานคนนี้เลยฮะ นิ้วเร็วๆครับนี่คนนี้นิ้วเร็วสุดแล้วครับ
หัวนะ
หัวเลย
ครับแบตหมดครับตอนนี้ นิ้วเร็วๆแล้วตอนนี้
โอ้ยเลือดเหลือ2ขอปั๊มยาก่อนเซเบส
ดูเลือดกูก่อนจุด
มันเกือบตายแล้วเหลือ7 8 9 10
อันนี้2-1ครับโดนลุมฮะ
อีกกองหนึ่ง ผมปั๊มยาอยู่
อู้ปั๊มไหนยังวะ
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
นะให้ดูภาพมุมนี้ครับ นี่คือ Free Fire ครับ
เอ้ย
นี่คือราชา1-1ครับผม อันนี้โดนลุม2-1ด้วยนะฮะ
โอ้200เมตรต้องสิ ยากระบอกมี
เป๊ะเดี๋ยววันโดนบีบ
เบสปั๊มยาก่อนเบส
มันอ้อมพี่มันอ้อมมันอ้อมมันอ้อม ไปช่วย อู้ ปั๊บปั๊บปั๊บ
มันไม่จ่ายสักทีวะ
มีเห็ดอยู่ครับ
โด
อู้ ไปเบิร์แล้วไง
อ้าวเป็นไรครับเนี่ยคนนี้ทีนี้เป็นไรครับ เป็นไรครับหันหน้ามาดูหน่อยครับ
คนนี้จะหล่นแล้วครับคนนี้จะหล่นแล้วครับ
เอามาเหลือคนนี้คนเดียวแล้วฮะ
เดี๋ยวมึงต้องตึงๆหน่อย
โอ้ย หัวแตกอะ
เอเปเป้ หลุดแล้ว แฮะ
ยิงขามัน
โปรเล่นให้เนี่ย
ปูอะไรไม่ใช่ปู ไอ้เล่นไหนมั่ว